เขาเรียกว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านหรือว่าคนที่อยู่แถวนั้นนะคะ เมื่อเวลาคอนโดเนี่ยมีการก่อสร้างตึกคล้ายๆกันนั่นแหละ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคอนโดหรู สามสิบหก ชั้นแถวนี้เนี่ยก็คือมีชาวบ้านมาร้องเรียนนะว่าได้รับผลกระทบ คือบ้านเขาแตก บ้านเขาร้าว
อ๋อใช่สิมันต้องมีการลงเสาเข็มอะไรเยอะแยะมาก่มายเพราะว่าตึกสูงมาก
ใช ใช่สามสิบหกชั้น
มันก็ยิ่งลงเสาเยอะมาก
มันก็ไปสะเทือนถึงบ้านอื่นๆที่เขาอยู่แถวฝุ่นอีก
แล้วก็ฝุ่นอีกไหม อ่าฝุ่นอีก
ชาวบ้านก็บอกว่าเครียดมาก ไม่มีใครแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้จริงๆ ลองไปดูกันค่ะ
โอ้ฝุ่นเยอะมากอ่ะ
โอ้โห
มันทำอะไรกันวะเนี่ยไม่ได้โอ้โหไม่สนใจชาวบ้านชาวเมืองกันเลยนะพวกสูเนี่ยฝุ่นเต็มเลยอ่ะฝุ่นปูนทั้งนั้นเลย ตายแบบนี้ประเทศ โอ
แถวไหนอะเนี้ย
้ยไม่มีความเกรงอกเกรงใจกันเลย ฝุ่นปูนล้วนๆ
โอ้โหเยอะนะถึงนี่ถ้าเกิดมาเทียบกับรถยนต์ที่จอดข้างล่างจะเห็นเลยว่าฝุ่นมันจำนวนเยอะมากจริงๆ
นี่ ใช่ มาก คือตอนแรกที่อ่านค่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะ โอ้โห
เออเออ
ขนาดเนี้ย แต่ก็เข้าใจมากๆว่าทำไมมันถึงเป็นความ มันมีผลกระทบจริงๆ ฝุ่นมันสูงขนาดนี้นะคะ แล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
อืม อ๋อ
บอกว่าชาวบ้านเล่ามีปัญหามาตั้งแต่ปี หกสี่ และได้รับแรงสั่นสะเทือนจากการตอกเสาเข็มอย่างที่พี่ก๊อฟบอก ทำให้บ้านแตกร้าวหลังคารั่ว บ้านในชุมชนกว่า ห้าสิบ หลังนะคะ ได้รับผลกระทบจากตรงนี้ เรื่องฝุ่นเรื่องเสียงก็คือแจ้งทางโครงการแล้ว โครงการก็เข้ามาซ่อมแซมให้บ้างบ้างนะ
อืม
แต่พอเริ่มสร้างตึกตึกสูงขึ้นนะคะ ในช่วงปี หกห้าหกหก
อ๋อ
ก็เดือดร้อนขึ้นอีก เพราะว่ามันมีเศษวัสดุก่อสร้างอ่ะ มันตกลงมาใส่หลังคาบ้านคนอื่นเขา บางทีเนี่ยเขาบอกว่ามีเป็นท่อนเหล็ก หล่นลงมาใส่หลังคารถก็มี
อุ๊ยจริงเปล่า
เพราะรถมันจอดอยู่ข้างล่างเลยพี่ก๊อฟเมื่อกี้ที่พี่ก๊อฟบอกอ่ะ
ใช่ใช่โอ้โห
แล้วมันมันโอ้โหมันน่ากลัวมากอ่ะน่ะ
ไม่กำลังนึกถึงภาพว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่รถอ่ะ
นั่นน่ะจะให้เป็นคนเดินอยู่แถวนั้นนะเขาบอกว่านอกจากเศษเหล็กแล้วก็ยังมีพวกเศษน้ำแบบน้ำเศษปูนเศษวัสดุก่อสร้างอื่นๆ
อุ้ยอันตรายอ่ะ ครับ
ตกลงมาบนบ้านบางหลังมีเด็กมีคนชรา มีผู้ป่วยติดเตียงก็ได้รับผลกระทบกันไปหมดนะคะ
โอ้
เขาบอกว่าฝุ่นเนี่ยเวลาตากเสื้อผ้าเนี่ยก็มันเกาะเสื้อผ้านะ
อ่าใช่
เพราะมันลอยอย่างนี้บางคนเป็นภูมิแพ้ก็ยิ่งหนีไปไหนไม่ได้เลยนะคะทำหนังสือยื่นไปที่เทศบาลแล้ว แต่ว่าเรื่องก็ยังเงียบ ก็เลยอยากให้ทางโครงการปรับปรุงแล้วก็แก้ไขให้มันดี ไม่ใช่มาทำให้ประชาชนเดือดร้อนแบบนี้
อืม
แต่สิ่งที่สงสัยคือเขาไม่ได้มีหลักเกณฑ์ของการก่อสร้าง
โอ้โห การป้องกัน
อ่าเพราะว่าคุณสร้างในพื้นที่ที่มันมีคนอื่นอยู่มีชุมชนอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีมาตรฐานไหม
อืม ใช่ใช่
ทางหน่วยงานรัฐเขาก็ต้องควบคุมหรือเปล่า
มันต้องมีกฎกติกา
อืม
มันเหมือนไอ้ที่บอกต้องมีทางออกให้ได้สิบสองเมตรนั่นแหละ
ใช่
เออมันก็ต้องมีกฎกติกาอื่นๆด้วยไง
อืม
ใช่ไหมโอ้โหนี่ถือว่าเยอะ
ก็ฝากไปที่หน่วยงานรัฐนะคะ ที่ทางชาวบ้านบอกว่าก็ยื่นไปที่เทศบาลแล้ว แต่ว่าเรื่องยังเงียบเนาะ ก็หลังจากนี้ก็หวังว่าเทศบาลจะออกมา take action ในเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะว่าเขาเดือดร้อนกันจริงๆ ห้าสิบ หลังคาที่เจอเรื่องเนี้ย
เส้นนนทบุรีเนี่ยคอนโดเยอะด้วยนะ
อืม คอนโดเยอะ
เพราะว่าเส้นนั้นมีรถไฟฟ้า
อืม กำลังขึ้นเลยแถวนี้กำลังแบบว่าพัฒนาไป
อืม
พัฒนาได้แต่ว่าต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะ
ครับ